ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel พี่น้อง ครับวันนี้พ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของเซียนหนองคายต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ
มันขันข้อสัญญาณสัญญาว่า
ครับมือวันจันทร์เนาะพี่น้องเนาะวันจันทร์ที่เก้าธันวาคมหกเจ็ดลาวพัฒนาออก เจ็ดสามห้าสี่ห้าเจ็ด ครับเลขล่างก็ออก ห้าสี่นะพี่น้องเนาะ
ขันข้อ
ครับของเซียนหนองคายพี่น้อง
นี่แม่จะข่าวท่านนะ
นะครับ วันจันทร์ที่เก้าธันวาคมสองห้าหกเจ็ดลาวพัฒนาเซียนหนองคาย บนล่างวิ่งลูด
พอกิน
หกกับเจ็ด หกกับเจ็ดกับมาเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะ ครับแต่ว่าจับคู่หลุดเด้อพี่น้องเพราะว่าเลขมานำกันบ่ครับ ห้าหกเจ็ด ครับส่วนศูนย์หนึ่งสองนี่บ่มาเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยมาห้าเจ็ดนะพี่น้อง ครับ เอามื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ กับลาวพัฒนาเซียนหนองคายนะครับ ไปเบิ่งนำกันนะพี่น้องเนาะ ครับ
โอ้ยหลาหลังไม่มัน หามันมามันน่ะ อ้วน ปั่นของจริง
ลาวพัฒนาเซียนหนองคายนะครับ
โอ้ ฮะโดนหัว โดนหัวมาแก
เอาไปนั่งมาเหรอ
ครับบนล่างวิ่งรูดเจ็ดกับแปดพี่น้อง
กูบ่ได้ลง เบิ่งซื่อๆ กูหย่อซื่อๆ กูไม่ทำอะไร
หกเจ็ดแปดสองสามสี่พี่น้อง
ทุกคนเขาวิดีโอ
ครับส่วนจับคู่ได้พี่น้องเด้อ
อืม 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 อืม
เจ็ดสอง
เขา
เจ็ดสาม เจ็ดสี่นะครับ แปดสอง แปดสาม แปดสี่นะครับ ครับเน้นสีหางพี่น้อง กันนะพี่น้องเด้อ หกสอง หกสามนะครับ ครับชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับพี่น้องเอาแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ ครับ เอาวันพุธเนาะพี่น้องเนาะวันพุธที่สิบเอ็ดธันวาคมสองห้าหกเจ็ดลาวพัฒนาเซียนหนองคายบนล่างวิ่งรูดเจ็ดกับแปดนะพี่น้องเนาะ สังเกตมึงชุดวินมันนะพี่น้องเด้อ ครับหกเจ็ดแปดสองสามสี่ ครับมีเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่แปดสองแปดสามแปดสี่ กันหกสองหกสามพี่น้องเน้นเจ็ดสองเจ็ดสามแปดสองแปดสามพี่น้อง เอามักสอบตัวใดเฮาจะลืมกลับตัวไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อเตรียมก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองคายเนาะครับเนาะที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน เอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านได้พี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ครับฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเข่าคอยแตกปังๆ ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้สุกๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาจะลืมพี่น้องเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel พี่น้อง ครับฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำเนาะพี่น้องเนาะเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆ นะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้พี่น้องขอให้สุขๆมันๆเฮงๆรวยๆกันทุกคนเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม